สวัสดีครับ พบกับช่องเจริญพระเครื่องนะครับ ใน EP ที่ 16 นะครับ ใน EP ที่ 16 นะครับ ครับช่องทางการติดต่อนะครับ ของช่องเจริญพระเครื่องนะครับ พี่ๆช่องทางการติดต่อของช่องเจริญพระเครื่องนะครับ พี่ๆเบอร์โทร 0830931480 หรือ @ID Line นะครับ ID Line นะครับ @915TACPQ หรือสแกน QR code ด้านล่างได้เลยครับพี่ๆครับสำหรับ EP ที่ 16 นะครับพี่ๆเราจะมีพระมาเปิดราคา 600 800 1,000 นะครับ 600 800 1,000 ครับ มีพระมาเปิดที่ 11 องค์นะครับ 11 องค์นะครับ ครับองค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ เนื้อดินนะครับ เนื้อดินนะครับ ใครสนใจนะครับ เปิดราคาที่600 บาทนะครับ600 บาทนะครับสำหรับถึงองค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้ดูเนื้อหา เนื้อกันชัดๆนะครับ ด้านข้างนะครับ เปิดราคาที่600 บาทนะครับ เปิดราคาที่600 บาทนะครับพระตุ้มกอนะครับ ตุ้มกอ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมอิสระโกนะครับ เนี่ยกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ครับใครสนใจนะครับน้องเปิดราคาที่600 บาทนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังรุ่นเจริญทรัพย์นะครับ ยันชัดๆนะครับ ครับหลวงปู่ทิมน้องเปิดราคาที่600 บาทนะครับใครสนใจ ติดต่อ ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆใครติดต่อ ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ครับองค์ต่อไปองค์ที่3นะครับเป็นเต่านะครับเป็นเต่านะครับ เป็นเต่านะครับนี่นะครับ เต่า เนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองผสมนะครับ นี่น้องเปิดราคาที่600นะครับ600นะครับดูเนื้อนะครับ อันไหนผิดพลาดประการใดพูดผิดไปก็ต้องขออภัยนะครับ ดูด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าส่วนหัวนะครับ นี่ขานะครับ ครับใครสนใจเปิดราคาที่600 บาทนะครับ องค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับ พระพุทธชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนี่ด้านหน้านะครับอันนี้น้องเคยลงไปแล้วประมาณ1รอบหรือ2รอบนะครับ ครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหน้านะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับ วัดวังทองพิษณุโลกพ.ศ. 2514นะครับ21 มกรานะครับ ครับน้องเปิดราคาที่600 บาทนะครับพี่ๆ600 บาทครับสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชครับต่อไป องค์ที่5นะครับน้องเปิดราคาที่800นะครับ800นะครับ สมเด็จนะครับอันนี้เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จคะแนน หน้า เหมือนจะแปะทองมาครับ สมเด็จนะคะแนนนะครับพี่ๆ นี่ครับ สมเด็จคะแนนครับด้านหน้าครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังครับ ด้านหลัง ด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ ด้านข้างอีกข้างนะครับ สมเด็จคะแนนตรงนี้น้องเปิดราคาที่800 บาทนะครับ800 บาท ครับใครสนใจนะครับพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับสมเด็จคะแนนนะครับสมเด็จคะแนน อันนี้เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตานะครับ พระปิดตาน้องเปิดราคาที่800 บาทครับสวยนะครับพี่ตรงนี้ สวยนะครับพระปิดตานะครับ มีรอยตอกโคดนะครับ นี่นะครับตรงปิดตาด้านหน้านะครับ ดูด้านข้างนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังนะครับ ข้างอีกข้างนะครับ สวยนะครับพี่องค์นี้น้องเปิดราคาที่800 บาทนะครับ800 บาท สำหรับองค์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่น่าจะเป็นวัดดอนยายหอมนะครับวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมน้องเปิดราคาที่800นะครับ800นะครับพี่ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้สวยขนาดนี้นะครับพี่สวยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ ตรงไหนไม่รู้ผมบอกไม่รู้อย่างเดียวนะครับไม่รู้ที่ครับ รู้ถึงบางองค์รู้แต่ ไม่ค่อยแม่นไม่ค่อยอะไรผมก็บางทีก็บอกไม่รู้นะครับ เหมามายังไงตามสภาพนะครับนี่ห่วงนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับน้องเปิดราคาที่800นะครับ800นะครับ องค์ต่อไปองค์ที่8นะครับองค์ที่8นะครับ เป็นหลวงปู่โตนะครับปิดตาหลวงปู่โต วัดประดู่ชิมพีนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับพี่ ดูเนื้อกันให้ชัดๆนะครับปิดตาหลวงปู่โต มันจะมีเส้นเกศาด้วยนะครับพี่ๆเส้นเกศานะครับ ปกทั่วองค์นะครับน้องดูอีกทีนะครับ เนี่ยเส้นดำๆนี่ใช่ไหมครับพี่ เส้นดำๆนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับเส้นดำๆนี่น่าจะใช่นะครับเส้นเกศานะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันชัดๆนะครับ ครับสำหรับองค์ที่8หลวงปู่โตน้องเปิดราคาที่800นะครับนะให้ดูหน้ากันชัดๆอีกรอบนึงนะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆครับองค์ที่8น้องเปิดราคาที่800นะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อปานขี้ไก่นะครับหลวงพ่อปานขี้ไก่นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับ องค์นี้เลี่ยมกรอบโบราณครับน้องแกะออกนะครับอยากจะให้พี่ๆเห็นเนื้อหามวลสารกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวตอนถ้ามีใคร น้องจะประกอบกรอบคืนให้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อปานครับ หลวงพ่อปานขี้ไก่หางพวงนะครับ หาง รอยขีด4เส้นนะครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับพี่ๆ สวยนะครับตรงนี้ ข้างๆนะครับ หลวงพ่อปานนะครับน้องเปิดราคาที่ 1,000 นะครับพี่ๆ 1,000 นะครับ ใครชอบใครถูกใจทักขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ทักขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ครับสำหรับองค์ที่ 10นะครับองค์ที่10นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เลี่ยมกระเช้านะครับ สวยนะครับพี่ๆสวยนะครับองค์นี้ ดูด้านหลังกันนะครับ ครับหลวงพ่อเงินนะครับใครสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินนะครับนี่ใต้ฐานนะครับเอา น้องลืมใต้ฐานนะครับ นี่นะครับใต้ฐานนะครับ นี่ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นวัดห้วยเขนนะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวัดห้วยเขนนะครับ องค์ต่อไปนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ ทิตตสีโลนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ อันนี้เรียมกรอบกันน้ำมานะครับ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับหลวงปู่หมุน นี่ดูด้านหน้ากันอีกทีนะครับมีรอยจานสองฝั่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูป หนูหรืออะไรสักอย่างนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ปี57นะครับมีรอยยันข้างบนนะครับ สวยนะครับองค์นี้ หลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับ โอ้ สวยนะพี่ๆ นี่ตัวหนูนะครับนี่เป็นตัวหนูนะ นี่พระสวยกล้องผมไม่แจ่มมีอะ นี่นะครับ นี่นะครับ ชัดๆ นะครับ น่าจะสวยนะครับ อันนี้สวยนะครับ นี่ครับ 57 นะครับ ดูรูปประคำนี่เรียงกันทุกเม็ดเลยนะครับพี่ครับ สวยมากครับ พระปี ด้านหลังเป็น พระนารายณ์ทรงครุฑหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หลวงปู่หมุนน้อมเปิดราคาที่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ จะมีองค์ที่ 1 2 3 4 ราคา 600 นะครับพี่ครับ 600 นะครับ องค์ที่ 5 6 7 8 ราคา 800 นะครับ แล้วก็องค์ที่ 9 10 11 ราคา 1,000 นะครับ สำหรับที่ EP ที่ 16 นะครับ ช่องเจริญพระเครื่อง พูดผิดพูดถูกผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับพี่ๆ ต้องขออภัยนะครับ ครับ ช่องเจริญพระเครื่อง EP ที่ 16 นะครับ น้องต้องไปก่อนนะครับ วันนี้มีธุระจะรีบไปต่อนะครับ ครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0830931480 หรือ แอด ID Line 915TACPQ หรือสแกน QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับพี่ๆ ด้านล่างได้เลยนะครับ ครับ สำหรับเจริญพระเครื่องวันนี้ขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเจริญพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆ มากครับ